สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Final ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผม AmmyKitty เหมือนเดิมสำหรับคลิปวันนี้นะครับ เราก็ จะอยู่กันในคลิปวิเคราะห์ตู้กาชาของ Fujin FR นะครับ แล้วก็ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่า ผมยังเป็นวัยรุ่น2ขีดอยู่นะครับ ก็เสียงอาจจะพูดประมาณนี้นะครับ มาครับก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มวิเคราะห์ตู้กันดีกว่านะครับ สำหรับตู้กาชารอบนี้นะครับ จะมาวันพุธที่ 10 นะครับ ก็คือวันพรุ่งนี้นั่นเองนะครับ แล้วก็ในตู้นี้เนี่ย จะมีฟูจินนะครับ แล้วก็มี Caius ที่ได้รับการ rework พร้อมกับปลดเลเวล 90 นะครับ ส่วนลุงซิดตัวนี้นะครับ จะได้รับการปลดบอร์ด FR เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูรายละเอียด ทั้ง 3 ตัวกันดีกว่านะครับว่าเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันที่ฟูจินก่อนเลยนะครับ ซึ่งตัวฟูจินเนี่ยก็เป็นตัวละครหน้าตู้เป็นเจ้าของอีเวนต์นะครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็มาเริ่มกันที่จุดเด่นก่อนนะครับสำหรับจุดเด่นของฟูจินนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ จะมีความสามารถในการแปะ debuff แพ้ธาตุลมนะครับ พร้อมกับ buff ธาตุลมให้กับปาร์ตี้ฝั่งเราทุกคนนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 2 นะครับ ความสามารถของ Core Ability ของฟูจินนะครับ ก็สามารถแปะ debuff แพ้ธาตุลม พร้อมกับ buff ธาตุลมให้ทั้งตัวเองและคอทองก็ buff ธาตุลมให้กับปาร์ตี้นะครับ ซึ่งเด่นๆเนี่ยก็จะมีแค่ เรื่อง debuff ธาตุลมกับ buff ธาตุลมให้ฝั่งเราซะมากกว่านะครับ ส่วนอาวุธ FR นะครับ สำหรับเงื่อนไขของอาวุธ FR เนี่ยเงื่อนไขแรกนะครับ จะต้องโจมตีเป็นธาตุลมนะครับ เราถึงจะได้เปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ 20% ส่วนเงื่อนไขที่ 2 นะครับ เราจะต้องให้ตัวฟูจินนะครับ งัดลอยเป้าหมายกลางอากาศนะครับ ถึงจะได้เปอร์เซ็นต์ HP โบนัสนะครับ 40% นะครับ ซึ่งจะต้อง เป็นฟูจินเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้เงื่อนไข 40% นี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันนะครับ สำหรับข้อเสียของฟูจินนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ Rework แล้วเนี่ยก็ยังไม่น่าใช้นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีอาวุธ FR มาก็ตามนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับ เงื่อนไขของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์อาวุธ FR เนี่ยมันใช้งานยากนะครับ เนื่องจากว่าเงื่อนไขที่ได้เปอร์เซ็นต์เยอะที่สุดเนี่ยคืองัดลอยโดยฟูจินเท่านั้นถึงจะได้ 40% แต่ถ้าเราโจมตีเป็นธาตุลมเนี่ยมันได้แค่ 20% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้เนี่ยเลยทำให้การเพิ่มเปอร์เซ็นต์ของ FR Fujin เนี่ยจะเพิ่มยากนะครับ เพราะว่า skill ของ skill EX ของฟูจินเนี่ยมันก็ไม่ใช่จะ recharge เร็วนะครับ recharge ก็ค่อนข้างช้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้แค่จากการโจมตีธาตุลมครั้งละ 20% เท่านั้นนะครับ 10 turn จากที่ผมดูตัวฟูจินของเซิร์ฟ Japan นะครับ ก็ได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมากสุดอยู่ราวๆประมาณ 400 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งสำหรับผมเนี่ยคือมันน้อยมากนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะครับ ก็ถ้าเราเจอบอสดูดธาตุลมเนี่ย ตัวฟูจินก็เก็บได้เลยนะครับ ไม่สามารถใช้ได้แน่นอนนะครับ ส่วนข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับ ถ้าเราเจอบอสห้ามลอย ห้ามงัดลอยเนี่ย เงื่อนไข FR ข้อที่2เนี่ยคือตกไปเลยนะครับ ถ้าเกิดด่านไหนที่เราเจอบอสห้ามงัดลอย ผมก็คงไม่แนะนำให้เอาฟูจินลงนะครับ เพราะว่าโจมตีธาตุลมเพิ่มครั้งละ 20% เนี่ยมันก็ไม่เยอะอยู่แล้วนะครับ ก็เลยดูไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นแล้วก็เงื่อนไขของอาวุธ FR แล้วก็ข้อเสียของฟูจินนะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตัวฟูจินกันดีกว่านะครับสำหรับตัวฟูจินเนี่ยสรุปง่ายๆเลยนะครับว่าถ้าใครที่ไม่ได้อวยตัวละครฟูจินนะครับ ข้ามได้ข้ามเลยนะครับ เนื่องจากว่าเงื่อนไขของการเพิ่มเปอร์เซ็นต์ FR เนี่ยมันใช้งานยากจริงๆนะครับ แล้วก็มันระบุเลยว่าการงัดลอยเนี่ยจำเป็นที่จะต้องเป็นฟูจินเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตรงจุดนี้เนี่ยมันเลยทำให้อาวุธ FR ของฟูจินเนี่ยความน่าใช้ drop ลงไปมากๆ เราใช้ FR ตัวอื่นยังดีสักกว่านะครับ เช่นตัวที่ผ่านมาก็จะเป็นทีน่าทีดัตตัวละครที่ใช้ตัวเองเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้ครั้งละ 50% ขึ้นไปเนี่ยมันก็ดูดีกว่าการใช้ฟูจินแน่นอนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตัวฟูจินเนี่ยเพื่อนๆสามารถข้ามอาวุธ FR ของเขาได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียดายภายหลังนะครับ คิดซะว่าเก็บทรัพยากรนะครับไว้กดตัว meta ช่วงปลายเดือนจะดีกว่านะครับ นั่นก็คือน้องลูน่าเฟรย่านั่นเองนะครับเอาของที่จะทำฟูจินเนี่ยไปรอทำน้องลูน่าค่อนข้างจะมีประโยชน์กว่านะครับ สำหรับตัว Fujin เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวที่2นะครับก็คือ Caius นะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูจุดเด่นกันเหมือนเดิมนะครับ สำหรับจุดเด่นของ Caius เนี่ยจะเป็นเรื่อง debuff นะครับ โดยที่ผมจะเน้นไปที่ debuff Doom นะครับ สำหรับความสามารถของ debuff Doom เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อ monster ได้ turn นะครับ แล้วก็หลังจากที่ monster ได้ turn นะครับ ความสามารถของ debuff Doom คือทำให้ monster ตัวนั้นนะครับ จะโดนบังคับเบรกทันทีนะครับ แล้วก็ turn ของมอนตัวนั้นจะ กลับไปข้างหลัง1 turn นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่2นะครับ ตัว Caius เนี่ยสามารถ reset สถานะเบรกหรือบังคับ break monster ได้นะครับ จาก skill LD นะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่3นะครับ buff BT นะครับ หรือว่า buff Burst เนี่ยจะมีความสามารถในการบังคับ debuff Doom ให้ทำงานนะครับ เมื่อตัว Caius เนี่ยมี buff Burst อยู่กับตัวแล้วได้ออก action จนจบนะครับ หลังจากที่ตัว Caius เนี่ย จบ turn นะครับ monster ทุกตัวที่มี debuff Doom อยู่บนหัวนะครับ จะโดนบังคับเบรกทันทีนะครับ ส่วนจุดเด่นข้อที่ 4 ของ Caius เนี่ยก็จะเป็น ตัว Caius นะครับจะมี Special Buff ที่เป็นรูปลูกตาอยู่บนหัวตรงนี้นะครับ 1 ลูกนะครับ ซึ่ง Special Buff นั้นเนี่ย สามารถกันตายให้ Caius ได้ 1 ครั้งนะครับ เมื่อ Caius เนี่ยโดนโจมตีจนเลือดเหลือศูนย์นะครับ ตัว Special Buff นี้เนี่ย จะทำให้ Caius นะครับเลือดเหลือ1นะครับ แล้วก็รีกลับมาจนเต็ม 1 ครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของตัว Caius นะครับ ทีนี้เรามาดูข้อเสียกันบ้างนะครับ สำหรับข้อเสียของ Caius เนี่ยถ้าเกิดเราไม่มีอาวุธ burst นะครับ ข้อเสียแรกเลยนะครับ จะเป็นเรื่อง debuff Doom นะครับที่ เราจะต้องเล่นแบบให้มอนได้ turn นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีอาวุธ burst แล้วทำ burst เขียวของ Caius เนี่ยไอข้อเสียข้อที่ 1 ตรงนี้เนี่ยก็จะโดนกลบไปด้วยความสามารถของ buff burst นั่นเองนะครับ เพราะว่าพอตัว Caius เนี่ยได้ turn แล้วก็ออก action จบ monster ที่มี debuff Doom อยู่บนหัวก็จะโดนบังคับเบรกทันทีจาก buff burst นั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับ ตัว Caius เนี่ยจะใช้ ช่อง debuff ทั้งหมดนะครับ 4 ช่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเหลือช่อง debuff ให้ใช้เพียงแค่ 4 ช่องเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา Caius ลงทีมหลักนะครับ หรือใช้เป็น Core Ability ก็ดีนะครับ เราจะต้องคำนวณช่อง debuff ให้ไม่เกิน 8 ช่องนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่3นะครับ ถ้าเราเจอบอสห้ามแปะ debuff ทั้งหมดนะครับหรือห้ามแปะ debuff ประเภท Doom เนี่ย ตัว Caius ก็ ความน่าใช้มันก็จะ drop ลงนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้เพียงแต่ว่า ความสามารถในการบังคับเบรกเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ แล้วก็ข้อเสียข้อสุดท้ายนะครับถึงแม้ว่าตัว Caius เนี่ยจะ rework มาแล้วนะครับแต่ว่า ก็ใช้ตัวอื่นยังโอเคกว่านะครับ คำว่าใช้ตัวอื่นดีกว่าตัว Caius เนี่ยสำหรับผมก็คือใช้ตัวอะไรก็ได้นะครับ ที่เอามาเสริมทีมได้นะครับ ให้เรามองก่อนนะครับว่าตัวละคร2ตัวที่เราใส่ไปในทีมเนี่ย เป็นตำแหน่งไหนแล้วถ้าขาดตำแหน่งนั้นนะครับขาดตำแหน่งอะไรเนี่ยเราก็เอาตำแหน่งที่ขาดเนี่ยมาใส่แทน Caius ไปนะครับ คำว่าใช้ตัวอื่นดีกว่าเนี่ยความหมายของผมคือเป็นภาพรวมนะครับไม่ได้หมายความว่า จะต้องเอาตัวละครที่มี debuff เยอะๆคล้ายๆ Caius มาแทน Caius นะครับก็อยู่ที่ว่าเราจัดทีมยังไง แล้วก็เอาตำแหน่งที่ขาดเนี่ยมาใส่ตรงส่วนนั้นแทนตัว Caius ไปนะครับ สำหรับจุดเด่นและข้อเสียของ Caius เนี่ยก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเท่าที่ผมนึกออกนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูสรุปตัว Caius กันดีกว่านะครับสำหรับตัว Caius เนี่ยถ้าเกิดใครอวยนะครับ เรียกว่าอวยการแปลงร่างเป็นบาฮามุตนะครับก็แล้วจะกดแน่ๆเนี่ยผมก็ขอให้เพื่อนๆท่านนั้นเนี่ยกดออกง่ายๆนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่คิดถึงเรื่องใช้งานเป็นหลักเนี่ยสำหรับตัว Caius ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ถึงแม้ว่าตัว Caius จะได้ปลดบอร์ด FR พร้อมกับปลดเลเวล90 Rework ด้วยแต่ว่า ก็ไม่ค่อยมีใครใช้เท่าที่ควรนะครับจากที่ผมดูคลิป Japan มาเรื่อยๆนะครับส่วนมากเขาก็จะไปใช้ตัวละครตัวอื่นซะมากกว่านะครับ สำหรับตัว Caius ก็มีก็ได้หรือว่าไม่มีก็ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวสุดท้ายของตู้นะครับก็คือลุงซิดนะครับซึ่งลุงซิดเนี่ยไม่ได้รับการ rework นะครับได้แค่ปลดบอร์ด FR นะครับ เดี๋ยวเรามาดูจุดเด่นของลุงซิดกันก่อนดีกว่านะครับสำหรับจุดเด่นของลุงซิดเนี่ยมี2ข้อนะครับ ข้อแรกนะครับทุกๆการโจมตีของตัวลุงซิดเนี่ยจะเป็นธาตุลมนะครับ แล้วก็จุดเด่นข้อที่2นะครับตัวลุงซิดจะเก่งกับ monster 2ตัวขึ้นไปนะครับโดยเฉพาะ monster ที่มา3ตัวนะครับลุงซิดจะเก่งมากเป็นพิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นของลุงซิดนะครับ แล้วก็ ข้อเสียของลุงซิดนะครับข้อแรกเลยนะครับ ถ้าเราเจอบอสดูดธาตุลมนะครับก็เก็บไปได้เลยนะครับ เพราะว่าถ้าเราเจอบอสดูดธาตุลมปุ๊บเนี่ยการโจมตีของลุงซิดก็จะเป็นการเติม Brave ให้ monster ไปโดยปริยายนั่นเองนะครับ ส่วนข้อเสียข้อที่2นะครับมันก็ไป combo กับจุดเด่นข้อที่2นั่นเองนะครับนั่นก็คือถ้าเราเจอบอส1ตัวนะครับ ก็เก็บลุงซิดได้เลยนะครับแต่ถามว่าใช้งานได้ไหมมันก็ใช้งานได้นะครับแต่ว่า damage หลักๆที่เราจะได้เยอะๆก็มาจาก skill EX นะครับซึ่ง skill EX เนี่ย ถ้าเราเจอ monster 3ตัวนะครับจะทำให้ skill EX เนี่ยทำ damage ได้สูงมากๆนะครับแต่ถ้าเราเจอบอสตัวเดียวเนี่ย การทำ damage จาก skill EX เนี่ยมันก็จะ drop ลงนะครับเพราะว่า skill EX ของลุงซิดเนี่ยเป็นการกระจาย HP damage นั่นเองนะครับนั่นหมายความว่ายิ่ง monster เยอะมันก็จะยิ่งกระจายเยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดเด่นและข้อเสียของลุงซิดนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาสรุปตัวลุงซิดนะครับสำหรับลุงซิดเนี่ย ต่อให้ใครอวยก็ตามนะครับ ก็ ผมก็ไม่แนะนำให้ทำจริงๆนะครับถ้าแบบไม่ได้อวยขั้นสุดเหมือนผมนะครับอย่างของผมเนี่ยผมอวยขั้นสุดจริงๆนะครับก็ถึงได้ ทำเกาะฟ้าอย่างที่เห็นนะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ ไม่ได้อวยก็ข้ามได้ก็ข้ามนะครับสำหรับตัวลุงซิดนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่อวยลุงซิดนะครับแล้วก็อยากได้ตอนที่มาครั้งแรกกดไม่ทันแล้วอยากกดตอนนี้เนี่ยผมก็ขออวยพรให้เพื่อนๆท่านนั้นกดออกง่ายๆนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้อวยนะครับตัวลุงซิดก็ข้ามได้ก็ข้ามไปเลยนะครับ สำหรับตัวลุงซิดก็มีประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรายละเอียดทั้ง3ตัวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยยังมีตรงไหนที่ยังสงสัยอยู่ในรายละเอียดของแต่ละตัวเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์ถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมกับเพื่อนๆที่มีความรู้เนี่ยจะมาช่วยตอบให้นะครับแล้วก็เช่นเดิมนะครับเพื่อนๆก็ให้กำลังใจผมง่ายๆนะครับโดยการกดไลค์ผมนะครับกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเวลาผมอัพคลิปใหม่ๆเนี่ยมันจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ สำหรับคลิปวิเคราะห์ตู้กาชา Fujin FR Caius และลุงซิดก็มีเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกคนมากครับสวัสดีครับ